ย้อนเส้นทางความรักของผู้กำกับโจ้ เจ้าของฉายาโจ้เฟอร์รารี่ เคยแต่งงานกับไฮโซนามสกุลดัง คุกเข่าขอดาราแต่งงาน คบซ้อนกับนางแบบลูกครึ่ง สุดท้ายเป็นแฟนกับลูกสาวผบชน.ภาค 6 สาวๆที่เข้ามาในห้วงหัวใจของผู้กำกับโจ้นั้น แต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วค่ะผู้กำกับโจ้นะคะเป็นที่รู้จักในหมู่แวดวงไฮโซ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเน้นคบคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคม รวมถึงคบหากับคนที่มีอำนาจทางราชการครั้งหนึ่งนะคะ เขาเคยตกเป็นข่าวในหน้าบันเทิงตำรวจหนุ่มสุดฮอตตามจีบดาราสาวเมพิชชนาธิ์ถึงขั้นขอคุกเข่าแต่งงาน แต่ทางสาวเมย์ไม่ได้ตกลงปรงใจค่ะ จากนั้นนะคะไม่กี่วันต่อมาก็ดันมีภาพผู้กำกับโจ้อยู่ในพิธีแต่งงานกับไฮโซเจ้าของธุรกิจเต็นท์รถหรูเฟอร์รารี่คุณแจนนิสารัตน์กนสูตรค่ะ แล้วก็เป็นภาพที่อุ้มลูกชายน้องจากกัวนะคะ ซึ่งข่าวนี้ร้อนแรงมากๆทำให้ประเด็นนี้เป็นที่สนใจของชาวเน็ตจนสุดท้ายมีคนออกมาแฉว่าระหว่างคบหาอยู่กับดาราสาวเมพิชชนาธิ์ผู้กำกับโจ้ก็คบหาอยู่กับเวนิสายไหมนางแบบสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันเช่นกัน
มันยังไม่มีคำว่าเลิกอะค่ะ
อือหืออือหือ
ใช่
ทราบไหมคะว่าพี่โจ้ไปคบเมย์ตอน
ไม่ทราบค่ะ ก็มีการออกมาขอแต่งงานผ่านสื่อก็ช็อกค่ะ ก็เลยได้
อือหือ
ทำการโพสต์รูปไป
แสดงว่าเรายืน
ใช่ อะไรนะคะ
มีระแคะระคายก่อนหน้านี้ไหม
ไม่มีค่ะ ก็คือยอมรับว่าเขาหายไปประมาณได้2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาไม่ติดต่อเรากลับมา
อืม แสดงว่าเรายืนยันว่าเหมือนเขาทั้งสองคนคบซ้อนในระหว่างที่คบกับเราอยู่
ครบแล้วเออ
อันนี้คือไม่ได้ยืนยันค่ะ เพราะอันนี้ตัวใหม่เองใหม่ไม่ทราบว่าเขาคบกันตอนไหนหรืออะไรยังไง
อือหือ
ใหม่มาทราบอีกทีนึงก็วันที่เขาออก
อืม
สื่อขอแต่งงานค่ะ
เมื่อเกิดเรื่องราวลักซ่อนเงื่อนเกิดขึ้น ผู้กำกับโจ้ค่ะก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวออกมาเคลียร์ทุกประเด็นต่อหน้าสื่อ
ที่แต่งงานมาผมยอมรับว่าผมเคยแต่งงานมาก่อนนะครับ กับภรรยาเก่าแต่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับ แล้วก็ได้เลิกลากันแยกทางกันมาประมาณ2 ปีกว่าๆซึ่งผู้ใหญ่ของผมก็รับรู้ ผู้ใหญ่ของทางที่บ้าน ทางบ้านคุณแจนที่เป็นภรรยาผมเนี่ยก็รับรู้กับไหมนี่ก็เป็นเรื่องจริงครับ ซึ่งผมก็เคยคบกับเขานะครับ แล้วก็มันคืออดีตที่ผ่านมาแล้วนะครับ คุณเมย์เหรอครับ คุณเมย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ อยากให้เมย์เขาสบายใจที่สุดนะครับก็ไม่ได้คบกันไม่ได้เป็นแฟนกัน หรือว่าไม่ได้เขาก็ไม่ได้ say yes แต่งงานกับผม ซึ่งผม ทำมาตรงนี้เพราะว่าผมรู้สึกผมอยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ผมก็เลยทำมันขึ้นมา
ต่อมานะคะผู้กำกับโจ้เองเนี่ยก็ได้ขอดาราสาวแต่งงานอีกครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะพ.ศ.
2557 นะคะ แต่ครั้งนั้นเมย์ก็ปฏิเสธก่อนที่จะประกาศเลิกกันในเดือนมิถุนายนนะคะพ.ศ.เดียวกันนั่นเองค่ะ แต่เรื่องราวไม่จบนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผู้กำกับโจ้ตามง้อดาราสาวอยู่นานแต่การง้อคือการส่งตำรวจชั้นผู้น้อยคอยติดตามทุกฝีก้าวของดาราสาว จนทำให้สาวเมย์พิชญ์นาฏไม่ทนออกมาแฉหมดเปลือกต่อหน้าสื่อมวลชนเช่นกัน
ถ้าไม่เชื่อ เธอจะเช็คก็ได้นะ ฉันอยู่ที่โรงแรมนี้ แต่คือไอ้คำที่เมย์พูดว่าเช็คเนี่ยเมย์ไม่คิดว่าเขาจะทำถึงขนาดนี้ แล้วอีกหลังจากนั้นคือเราก็ไม่คุยกับเขาอีกเลย ไม่รับโทรศัพท์เขาอีกเลย เพราะเรารู้สึกว่าเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย วันต่อมาเขาก็ เหมือนส่ง message มาแบบต่อว่าเรา แล้วก็ส่ง สิ่งที่เขาได้ทำเอาไว้ก็คือเขาไปแบบให้คนมาตาม snap รูปเราเต็มไปหมดเลยเพราะดิฉันไม่เอาแล้วแค่นั้นเอง
และกลับมาในปัจจุบันนะคะ ปี 2564 ผู้กำกับโจ้กำลังคบหาอยู่กับใบเตยพรพจีสิริสิทธิ์พิธีกรช่องดังดูใจกันมาประมาณเกือบจะ1ปีแล้วนะคะ โดยที่มาที่ไปที่ทำให้คบหาดูใจกัน เพราะว่าผู้กำกับโจ้นะคะเป็นลูกน้องคอยติดตามคุณพ่อของเธอก็รู้จักกันมาเป็นปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้คบหากันเนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างมีแฟนพอต่างคนต่างโสดเนี่ยคุยกันก็รู้สึกคลิกจึงตัดสินใจนะคะ เป็นแฟนกันคบหากัน ซึ่งสาวใบเตยนะคะก็ยังเป็นลูกสาวผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ซึ่งเป็นคนเซ็นคำสั่งย้ายผู้กำกับโจ้หลังก่อเหตุสุดสะเทือนขวัญค่ะ